ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะเนื่องจากการไลฟ์สดทำนายดวงคนที่เกิดทั้งแปดวันของพี่นานามีปัญหานะคะพี่นานาก็เลยจะมานะจับไพ่นะคะพิเศษสั้นๆนะเฉพาะผู้ที่เกิดทั้งแปดวันนะคะวันอาทิตย์ถึงวัน เเสาร์นะคะว่า ใครมีโชคบ้างนะคะแล้วก็ได้ไพ่อะไรกันบ้างมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอุ้ยทุกคน วันอาทิตย์นะคะใบแรกของวันนะไพ่ หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ราชาโชคค่ะไพ่หนึ่งดาบค่ะนะคะ ชาววันอาทิตย์ชาววันอาทิตย์มีโชคนะคะโชคใหญ่นะก้อนใหญ่นะคะ เงินก้อนนะจะเข้ามือคุณนะแล้วไพ่ราชาโชคคือไพ่ เอ่อไพ่เงินที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะไพ่หนึ่งดาบเนี่ยระวังเรื่องของสุขภาพหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะนี่อาจจะมีปัญหาคนรอบข้างต้องแบ่งนะใบนี้เป็นการแบบตัดสินใจฟันธงนะคะว่าคุณจะแบ่งส่วนแบ่งตรงนี้ให้ใครบ้างนะชาววันอาทิตย์มีโชคก้อนโตนะยินดีกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยจริงๆนะคะอ่าใครแคปได้แคปนะคะไพ่ใหญ่โชคใหญ่หลวงโชคหนักมหาศาลนะทุกคน <laughs> คลิปนี้พี่นานาจะไม่ตัดนะคะถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยตื่นเต้นกับชาววันอาทิตย์จริงๆนะคะคือจับไพ่แล้วยังไม่ได้เปิดเลยนะคะก็คือไว้เปิดพร้อมกันนะคะอ้าวจบไปนะชาววันอาทิตย์นะต่อด้วยผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันจันทร์ใบแรกได้ไพ่ The Devil ไพ่หมายเลขสิบห้านะคะไพ่ราหูค่ะ อ่าใบที่สองได้ไพ่ Justice ค่ะไพ่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ใบที่สามไพ่หมายเลข ไพ่หมายเลขสิบไพ่สิบไม้เท้านะคะอ่านะ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะ ความหมายของไพ่สามใบนี้ไม่ได้เด่นเรื่องการเงินการทองนะเพราะฉะนั้นดวงกลางๆนะคะชาว เอ่อวันจันทร์นะชาววันจันทร์ดวงจะประมาณกลางๆนิดนึงนะคะอันนี้ นะให้ ซื้อแต่พอเหมาะพอควรนะคะอ่าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะลองดูนะ อ่าต่อไปเป็นผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ ต่อไปเป็นผู้ที่เกิดวันอังคารวันอังคารได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะไพ่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเอ๊ะเดี๋ยวดูใบถัดไปนะคะ อ่า สามดาบค่ะไพ่ใบนี้นะระวังมันเจ็บหัวใจนะจ๊ะอ่าใบที่สามใบที่สามไพ่เหรียญมีโชคนะจะซื้อลอตเตอรี่ซื้อกับคนขายที่ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำแดงหรือนะมีคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะหรือน้อยกว่าคุณนะคะแล้วแต่ว่าคุณมาดูนี่คุณอายุเท่าไหร่นะคะก็คือจะมีคนนำโชคนำลาภมาให้นะซื้อ กับผู้ขายที่เป็นเพศชายนะแต่ระวังปัญหารักสามเศร้าหรือสุขภาพทางทรวงอกนิดนึงนะคะอ่าเรามาดูกันในเรื่องโชคลาภนะก็จะมีเกณฑ์นะคะอาจจะได้มานะแต่ไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นก็เผื่อใจนะเป็นไพ่เผื่อใจนิดนึงเนาะอืมถ้าซื้อเยอะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียถามว่ามีโชคไหมมีค่ะ อ่าต่อไปเป็นผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะ อ่าได้ไพ่ Wheel of Fortune นะเลขที่บ้านเลขเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถให้โชคนะอย่าซื้อเยอะนะมันมีเกณฑ์คนจะมาขอหยิบขอยืมนะ หรือถ้าซื้อเยอะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียใบสุดท้ายไพ่สวยค่ะไพ่ The Star ค่ะนะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะดูที่บ้านนะน้ำเน่าน้ำเสียน้ำขังเททิ้งนะคะไพ่หมายเลขสิบเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ดนะแล้วสองใบนี้ก็คือ ห้าไพ่หมายเลขห้านะคะ ห้าห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดนะ อืม ต่อไปเป็นวันอะไร อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส พุธกลางคืนก่อนนะคะพุธกลางคืน อ่าวันพุธกลางคืนใบแรกราชินีเหรียญค่ะนะมีเงินเข้ามืองั้น เงินเข้ามือมาแบบงงๆนั่งนั่งอยู่เออเงินลอยมาจากไหนนะคะวันพุธกลางคืนนะคะใบที่สองได้เจ็ดดาบระวังนะเออมันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะก่อนซื้อหวยนะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะอย่าอารมณ์เสียนะคะวันนี้วันที่หนึ่งเลยจะบอกนะลืมไปแม่หมอนะคะมาอัดคลิปก็จะช้าไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะอ่าใบที่สามนะคะ ได้ไพ่ราชาถ้วยค่ะผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์ช่วยเหลืออาจจะได้โชคจากผู้ใหญ่นะคะและ เอ่อโชคจากการเสี่ยงด้วยนะคะอ่านะเจ้านายรักใคร่เอ็นดูนะผู้ใหญ่เมตตาค่ะ อ่าต่อด้วยวันพฤหัสจ้า วันพฤหัสนะ อ้าวทำไมหัวห้อยไปเลยนะเป็นปลาทูแม่กองเลย <laughs> ปลาทูแม่กองหน้างอคอหักนะห้าถ้วยนะห้าถ้วยไม่พอมาแปดถ้วยอีกนะ ไม่ค่อยสมหวังนะคะไม่ค่อยสมหวังในด้านโชคลาภนะแต่มีเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานและโอกาสการสร้างรายได้ในเรื่องของการงานนะคะอ่าติดไว้หน่อยคือเบอร์โทรศัพท์เรื่องการสื่อสารนะสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์แต่ไม่เด่นนะคะ ให้ซื้อเฉพาะพอหอมปากหอมคอนะคะลอตเตอรี่หนึ่งใบหรือไม่ก็ เออเออนะอย่างอื่นนะประมาณสิบยี่สิบเนาะประมาณนี้นะคะพูดไม่ได้ ต่อไปผู้ที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะ วันศุกร์ใบแรกได้ไพ่พระค่ะนะไพ่พระนะ ชาววันศุกร์ อ่าใบที่สองได้ไพ่เก้าดาบค่ะ แปดดาบแปดดาบนะแปดดาบเหมือนอึดอัดใจอะไรบางอย่างนะคะอ่าถ้าซื้อเยอะนะระวังไอ้นี่นิดนึงนะ พอประมาณใบที่สามได้ไพ่หมายเลขสิบสี่ไพ่ The Temperance ค่ะไพ่แห่งการปรับตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำบุญแล้วอาจจะมีโชคนะคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงจากเอ่อวัน วันนี้เมื่อวานที่ไม่มีตังวันนี้อาจจะมีนะแต่ไพ่กลางๆนะโชคลาภไม่เด่นนะคะเอ่อห้าแปดหนึ่งสี่ค่ะ นะแล้ววันสุดท้ายผู้ที่เกิดวันเสาร์วันแรกได้ไพ่ The Death ค่ะ The Death ไม่ได้หมายถึง การ เอ่อไม่ดีเสมอไปนะจบจากบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ The Death คือ จบนะคะอ่าไพ่หมายเลขสิบสามนะคะใบที่สองไพ่เด็กถือเหรียญค่ะนี่ไงเหรียญมาเลยนะจ๊ะและใบที่สามนะได้ไพ่แปดเหรียญค่ะนะคะหนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ นะ ห้าศูนย์นะคะอ่า เจ็ด แปดวันนะเราดูกันมาครบแล้วนะคะก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาดูนะคลิปนี้นะโชคดีนะโชคดีมีชัยมีตังใช้กันทุกคนนะคะวันนี้แม่หมอก็ต้องกราบขออภัยที่มาช้านะคะคือวันที่หนึ่งแล้วถึงมานะทุกคน คือแม่หมอก็มี การเข้าไปแก้ไขนะคะในเรื่องของช่อง YouTube แม่หมอที่มันโดน เหมือนโดนปิดไปนะคะหนึ่งช่องและช่องนี้ก็เหมือนกันมองเห็นก็จะน้อยนะประมาณ เอ่อสิบยี่สิบวิวประมาณนี้เนาะจากก่อนหน้านี้ซึ่งซึ่งไม่เคยนี่ขนาดนี้นะก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปแม่หมอหน่อยนะคะว่าทุกคนยังติดตามแม่หมออยู่ทุกคนยังรักแม่หมออยู่อยากดูคลิปต่อไปของแม่หมออยู่นะคะอยากได้กำลังใจค่ะอยากได้กำลังใจในการทำคลิปนะคะแม่หมอก็อยากให้กำลังใจทุกคนอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะและทุกคลิปที่แม่หมอทำนะพี่นานาทำก็คือทำมาจากใจนะจากใจจากความรู้สึกนะอยากจะสื่อถึงเรื่องราวดีๆให้ทุกคนและอยากจะให้ทุกคนมีโชคมีลาภเป็นคลิปดวงก็จะให้กำลังใจทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนสู้ๆนะและก็อยากได้กำลังใจกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะ อยากให้ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่าฟังอยู่นะหรือ กดติดตามอยู่ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสำหรับใครที่ดูเฉยๆแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดด้วยนะคะกราบขอบพระคุณใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอขอให้ถูกหวย เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะคะอืมตามที่คุณปรารถนาเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะงวดหน้าจะมีอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ